หากคุณกำลังเห็นคลิปนี้อยู่อย่าเพิ่งเลื่อนผ่านค่ะชีวิตของคุณวันนี้จะเป็นอย่างไรจะทำยังไงให้เรานั้นมีความสุขและประสบความสำเร็จในวันนี้ได้ เรื่องราวในวันนี้นะสิ่งที่เกิดขึ้นกับเราค่ะแน่นอนค่ะถ้าหากว่าใครเห็นไพ่ใบนี้อยู่นะคะเรื่องราวที่เกิดขึ้นเราโฟกัสที่จะทำมาหากินอย่างขมักเขม้นค่ะสิ่งที่เราได้มาเราก็ต้องกินใช้ไปในทุกๆวันเรามีความเป็นห่วงกับครอบครัวเป็นอย่างมากนะคะอะไรก็แล้วแต่เนี่ยหลายๆคนถึงขนาดขั้นว่ายอมอดเพื่อให้คนในครอบครัวนั้นได้มีกินมีใช้ซึ่งในทางกลับกันนะและอยากจะบอกกับทุกคนนะคะว่าถ้าใครที่เห็นคลิปนี้อยู่ขอเพียงแค่คุณนั้นได้ลองให้โอกาสตัวเองได้มีความสุขดูบ้างดีไหมคะเพราะว่าการที่เราโฟกัสกับการทำงานหนักแล้วเราอดเพื่อให้คนที่เรารักได้กินการที่เรานั้นรักคนอื่นมากจนทำให้เราหลงลืมตัวของตัวเองไปมันจะทำให้เกิดความเครียดและนี่คือทางออกที่จะทำให้เรานั้นมีความสุขขึ้นได้เราจะทำให้ balance ของชีวิตของเรานั้นง่ายขึ้นและดีขึ้นคุณจะมีความสุขได้มากขึ้นและนี่ค่ะเมื่อคุณมีความสุขมากขึ้นคุณจะเจอโอกาสใหม่ๆและโอกาสนั้นจะทำให้พลิกชีวิตของคุณให้ประสบความสำเร็จยิ่งขึ้นถ้าหากว่าใครที่ฟังมาถึงตรงนี้อาจจะมองว่ามันจะเป็นไปได้หรออยากให้ทุกคนลองปรับและเปลี่ยนในมุมที่ไม่เคยทำดูนะคะเพราะโอกาสใหม่ๆกำลังรอคุณอยู่ค่ะถ้าคุณสนุกกับชีวิตมากขึ้นทำทุกอย่างด้วยความรักมากขึ้นแล้วแล้วก็โอกาสที่เข้ามานั้นจะส่งผ่านเรื่องราวต่างๆให้ชีวิตของคุณนั้นดียิ่งขึ้นโดยเฉพาะในเรื่องของอาชีพการงานของตัวเองทุกอย่างนั้นเกิดจากความรักเป็นตัวนำเรามีความรักมีความเอื้ออาทรให้กับคนที่เรารักแล้วแล้วก็จงใช้พลังเหล่านี้ค่ะเป็นตัวขับเคลื่อนชีวิตและปล่อยให้ตัวเองได้สนุกและเป็นตัวของตัวเองดูนะคะแล้วคุณจะพบกับเรื่องราวอะไรรอบๆตัวได้มากขึ้นและกว้างขึ้นอย่างแน่นอนค่ะถ้าหากว่าวันนี้เราไม่รู้จะไปยังไงต่อเริ่มจากการที่ปล่อยให้ตัวเองนั้นสนุกดูก่อนดีไหมคะถ้าหากว่าใครที่มีความกังวลและเครียดมากๆลองแชร์ให้ณัฏฐ์ฟังใต้คลิปหน่อยนะว่าอะไรที่คุณทำแล้วคุณมีความสุขกับชีวิตมากขึ้น